โอเคก็กล่าวสวัสดีวัยรุ่นไทยหัวใจเด็กก็ฟ้อนกันทุกคนด้วยนะครับ ทั้งขาจรแล้วก็ขาที่ดูประจำเลยนะ โอเค เปิดหัวในซีซั่น5เนี่ยผมก็ขออนุญาตมาฟาร์มใน ZeroDam ที่ผมรักกันก่อนดีกว่านะครับ บอกเลยว่าจะวุ่นวายขนาดไหนก็ไปชมกันได้เลยนะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับนะใครที่เปิดคลิปฟังผมอยู่หรือว่ากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยหยุดคลิปก่อนครับ แล้วจากนั้นกดถูกใจให้ผมสักนิดนึงนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานต่อไปนั่นเองนะ จริงๆเนี่ย1ไลค์ของเพื่อนๆเนี่ยสามารถทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้จริงๆนะ ก็ฝากความกรุณาด้วยนะครับนะ คนดูใหม่คนดูเก่าช่วยหน่อยครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าลุย ZeroDam ก่อนเดี๋ยวค่อยไปแพ็กเกจนะ
นี้แม่งกวนนะ
โอเค เวลาเจอบอส ZeroDam นะครับเพื่อนๆ อย่าลืมถอดก่อนหรือว่าถอดหมวกด้วยนะ แล้วก็ตีบอสให้ตุยนะครับ ไม่งั้นเนี่ย ถ้าเราโดนบอสโจมตีเนี่ยเกราะกับหมวกเราเนี่ยอาจจะโดนพังในทีเดียวได้เลยนะ
Where are you?
เอาไว้
อุ้ยใครช็อตผมเนี่ย
มาแล้วกูดัง
แย่จังวะ เปิดเลยมันนี่
ไป โอเคโอเคน้ำเปิด
ผมร้องให้อยู่เนี่ย
โอเคครับ
มาแล้วนะไม่รู้บอทหรือคนนะร้องให้อยู่เนี่ย
ครับ เอ้ยเล่นเล่นเล่นก่อนดีกว่าให้ตาพีเล่นนะโอเค
อ่าฮะเผื่อเพื่อนๆบางคนสงสัยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยผมใส่เคสแดงมาทำไม ที่ผมใส่เคสแดงมาเพราะว่ามี quest ภารกิจ 9 ช่องนั่นเองนะ
มันจะเข้าทางประตูถีบหรือเปล่า
ยังไงมันก็ โล่งไงถ้ามันเข้าตรงประตูแตกอะ
ระวังระวังระวังด้วยระวังด้วย ผมไม่แน่ใจเสียง
เดี๋ยวมาลองดูบันได
ผมอันติไปแล้วไม่ใช่อันติ
มัน ไม่รู้อยู่ไหน
ผมสวาปไป
ทุกครั้งที่ผมมาโซนห้อง4 ล้าน มักจะเช็คฝั่งห้องลับก่อนเสมอเลยนะครับ เพราะว่าในไฮรูทเนี่ยมีโอกาสโดนตีที่ขามาแจมด้วยสูงมาก
ทำไมบอร์ด RPG ไม่อยู่อะ
การเล่นแถวห้องลับเนี่ยทำให้ตี้ของผมเล่นง่ายขึ้น
บอร์ด RPG ไม่อยู่
เดี๋ยวผมสแกนเช็คของ
นั่นเองนะ
ดาวหนึ่ง ขอ
โกดัง
ผมไม่ยิงนะ
หมด
อีกตัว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 
คนละตีกันคนละตีกัน
ที่กำแพง
ตะพียิงตะพียิงดิตะพียิงดิ
โอเค
เจ้าเลยครบแล้วครบแล้วครบแล้วยิงเลย
เดี๋ยววะ
โอเค
ยิงดิเอ้า
มีที่อื่น
ชิดกำแพงชิดกำแพง
โอเคโอเค
ชิดกำแพงตัวหนึ่งกำแพงโกดัง
โอเคโอเค ผมนึกว่ามันไม่ขึ้นไงแม่งนอนชุบตัวเองอยู่
พอเพื่อนพูดว่ามันนอนชุบเอง ผมก็เอ๊ะเลยว่า เอ้ยทำไมไม่หมดทีวะ โอเค อันนี้ก็เข้าใจแล้ว
อ๋อเช็คของเหรอ
อ่ะเราไม่กดลิฟต์เลยเหรอกดลิฟต์ไปก็ได้นะคุณแชมป์
เอาแน่ใจ
นี่บอกงั้นผมขอการ์ดผีแป๊บหนึ่งนะการ์ด
แน่ใจ
ได้
ผีแป๊บเดียว
เออการ์ดผีเลย
มาแบ่งของไปผมให้ของแบ่งของกัน
มา
ผมเปิดการ์ดผีแล้ว
เอาหมดแล้วผม
พวกแกปล่อยให้ผมแบ่งกัน
เอาแล้วเอาตรงนี้นะ
คนละตัวเลยเรียกกันเลยคนละตัวเลย
อ๋อโอเคโอเคผมเอาตัวนี้นะ
เอาเลยครับ
โอ้โห MP5 ว่ะ
อะไรนะ
ใครโชคดีได้ปืนดีก็เอาไปเลยผมแบ่งให้
คือแต่ว่ากูดวงซวยแล้วเนี่ย
ไอตัวนอนหลังกล้อง
นี่ของมันที่คนนี้
แสดงว่า แต่ว่าแอบดูดิ
ครับครับ
อุ้ยโอ้โห หวานฉ่ำเลยมันนี่
<laughs> พูดอย่างนี้
หวานฉ่ำเลยนี่ อุ้ย
อ๋อผม
ฮะ
เชี่ยมันแจก MP5 อะไรวะเนี่ย
แหม
อะไร
โอ้ผมตกใจหมดนึกว่าจะแชมป์โดน
แกอย่าตกใจแบบนี้ดิเฮ้ย
เออก็อะไรก็ขึ้นมา
มันแต่ง MP5 แบบโอ้ my god จะรั่ว
ก็ตามนั้นกันเลยนะครับ เกมแรกเนี่ยก็มีกันแค่นี้นั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันเกมที่2กันเลยดีกว่านะ บอกกันเลยว่าโคตรเดือดเลยนะครับ
แล้วคาทีดี
พอๆกันมั้งทีนี้น่าจะแพงกว่าหน่อยหนึ่งมั้ง
ยินดีต้อนรับกลับมา นี่ผมมาเต็มเลยนะ
อืมเอาแพงกว่า
เย้ quest นี้เสร็จแล้วว่า โอ้โห ยากอยู่นะ ถ้าไม่มากับทีมอ่ะ
ยาก
อืม
ยากดีแต่พี่ใส่กดเอง
ผม แต่ของผม ไปปาดคนเดียวเนี่ยไปปาดได้ในไฮเหมือนกันสามตัว
อืม
เกริ่นนำในเกมที่2นะครับ เกมนี้ก็เข้าไฮเหมือนเดิมนะ แต่บอกเลยว่านัวแบบไม่ไข่ผงชูรสมากๆเลยนะเพื่อนๆ และเราขี่ตี้อ่ะอยู่ในไฮนะครับผมเรียกว่ารวมตี้ผมเลยนะ ในขี่ตี้อ่ะ
กระโปดครับ
ไปครับ
เฮ้ยไม่มีเพลงอ่ะแต่ทำไมมีเสียงปืนอ่ะ
ตามหาของที่ต้องการก่อน
ใครวิ่งมาเทียบกำแพงเข้ามา
ใครวิ่งมาโกดังอ่ะใช่ไหม
ผมว่าคนเว้ย
บอทผมเห็นบอททำบอทมันไม่ยิงอ่ะ เอ้ยไอเชื่อมมีคนวิ่งเข้ามาวะผมไม่มั่นใจเอ้ยมีคนเปิด
ใช่ใช่ใช่
safe มีคนเปิด safe มีคนเปิด safe มีคนเปิด safe
โอเค โอเค
safe ไหน safe อยู่ตรงไหน
safe ใหญ่ไง safe ใหญ่ไงห้อง
โอ้4 ล้านเหรอ
เฮ้ย คุณแชมป์โดน
โอ้ในห้องคอมในห้องผมเนี่ยแหละ
อ๋อโอเค
ไอ้ลูน่า
อ๋อบอทแม่ง
หมวกแตกหมดแล้ว อยู่ตรง
Anchor down.
ห้องเลยมุมที่ผมตายเลย
ผมดันไปแต่พี
วิ่งออกมาแล้ว
ไม่ออกมาแล้ว
เฮ้ยมันยิงกันเองคุณแชมป์
มันไปโดนตี้ซ้อน
เดี๋ยวผมชุบวันนี้
วันดาว
สวย
ในสถานการณ์ในตอนนี้นะครับ เพื่อนเราเนี่ยดาวไป1คนนะ ผมก็เลยปาสโมกเพื่อปิดทางเชื่อมนั่นเองครับ
อ้าวกระสุนหมด
Reloading. Watch my back. Quiet. I'll fix you up in.
รูมารูมารูมา ดาว รีบูฟดาว
Reloading.
ปิดประตูปิดประตู
ผมบอก
ผมปิดให้ผมปิดให้
ปิดเลยอย่าเล่นอย่าเล่นตรงนี้ เอาเลยโอเค
Reloading.
หน้าห้อง4 ล้านหน้าห้อง4 ล้าน
เอารูไหมเดี๋ยวผมดันให้
ผมซ่อมเกาะ ผมซ่อมเกาะแป๊บนึง แล้วจะหิว
จังหวะนี้ตี้ผมเนี่ยสถานการณ์ไม่ค่อยดีครับทั้งโดนล็อกหน้าห้อง4ล้าน
วันนี้อยู่ไว้เต็ม
เชื่อมขวาก็พยายามหามุมเล่นอยู่นั่นเองนะ
เอ้ยมันไอ้นั่นวะ
กูก็มีเพื่อน
ตัวใหม่ตัวใหม่
กูก็มี โดนโดนโดน โดนอีกโดนอีกถ้าโดนอีกผมจะเอาเลย ไม่โดนไม่โดน มาละเปิดละ ตะ พิษรถตะพิษไปนี่มุมนั้นนี่
Tossing grenade.
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวยแบบนั้นแหละ
แต่ก่อนแตกมันวิ่งไปหาทางแกมันวิ่งไปทางแกวิ่งไปทางแกยิงมันได้ปะอ้าวไม่ได้เหรอ
ได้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  อากระแชมป์จะเอาไหม
ผมล็อกอยู่มันลงมาลงรูมันลงรูมันลงรู
โอเค
วิ่งยาวแล้วไม่ทันแล้ว อ๋อมันเข้าไปห้องคอมมันเข้าไปห้องสมุดปะ
มันไปเคาะมันไปเคาะเอ้ยมันไป
เข้าไปห้องสมุด
มันไปตู้
Hostile located.
รถตู้ป่ะรถตู้ป่ะเดี๋ยวผมโค้งให้ก่อน
อยู่ไหนมันนี่
เอ้า มันนี่อยู่ข้างล่างเหรอเอ้า
ใช่ใช่ใช่
มันนี่ไม่บอกอ่ะอยู่ข้างล่าง
ขอโทษขอโทษเลย
มันอยู่ไหน
ผมบอกมันอยู่ห้องคอมอยู่แล้ว
อยู่ใต้ตีนใต้ตีน
ไม่ไปข้างหลังครับใต้
ผมโค้งไม่อยู่สองตัวตะพีระวังตี ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
โอเคอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นรอมันนี่กัน
ดาวหนึ่ง ผมเจ็บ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 ดึงเลยดึง
Смотри, what have you done?
เดี๋ยวผมไปเล่นห้องนี้ด้วย
โอเคโอเคใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนมาตั้งสติ
หิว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 
ทุกคน
Medicaid.
ประตูแตกมา
โอเค
ล็อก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 ช่วยผมเออล็อกฝั่งนี้ช่วยผม มันย่อมาอยู่มันย่อมาอยู่
Throwing frag.
มาแล้วมาแล้ว ผมล็อกให้อยู่มันไม่รู้
ผมโดนนตีมัน
Well,
ผม ไอ้นี้ผมปลดอาวุธ
smells like something's burnt.
โอเคหายละ
Whoa, whoa!
ผมอตินะ
อ่า
โดนอติผม
อ่า
ต้องไล่มากันผมเจ็บ
ได้ได้เล่นเลย มันไม่รู้ มันจะตีเข้านะผมแดงแน่นอน ผมดาว
ดาว
เจ็บกี่ตัว
เหลือตัวเดียว
อยู่ไหนอยู่ไหน
ก็ตาย
Cover me.
อยู่ห้อง
อยู่ไหน เฮ้ยอย่าวิ่งออกไป
โอเคโอเคผมรอดอยู่ผมรอดอยู่
ใครออกไปอ่ะ
ผมออกมาแทงให้สวยสวยสวย
ใจเย็นใจเย็น ออกไปไม่บอกเพื่อน
มีน็อกมาน็อกมาน็อกมา
ผมดีแล้วที่ผมดูอยู่
อยู่ห้องรับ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 โดดลงมาแล้ว
ปิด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 กันปิดกันปิดกัน
ห้องรับ
คุณแชมป์
เฮ้ยโอ้โหหลัง เที่ยไม่น่าเลยว่ะขอโทษโทษโทษได้อยู่ได้อยู่เปิดประตู มันหลายตีจังวะไอ้เหี้ยหลังเข้าผมเฉย
ชุบเลยชุบชุบชุบไม่ต้องยิงชุบ
ชุบเลยชุบเลยชุบเลยมันจะนาน
Do better next time. Bullseye.
เหี้ยเหี้ยจังวะขอโทษขอโทษ
แม่งจะมา
โหชุบนานดิโดนไอ้น็อกก็ดี
ไม่เป็นไรผมล็อกอยู่
จ้าเอกับตี้ที่4ครับผม เพราะว่าตี้เชื่อมเนี่ยเรายิงกันจบแล้วนะตี้ที่3ก็เพิ่งจัดการไปตี้ที่4เนี่ยมารอรวบเลยนะครับ
โอเคตั้งสติกันใหม่
ผมเก็บให้อยู่ผมดูตาพีชอยู่
This one packs a punch. Throwing drill charge.
มาผมเล่น
เดี๋ยวผมสมมติให้ปิดประตูนะ
ตามอยู่เลย
โอ้โหไปติดกล่องคุณแชมป์แป๊บนึงนะ
โอ้เดี๋ยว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  มาได้ได้ รอมันเข้ามามันเล่นยากแล้ว
โอเคผมปิดได้ละ
ต้องตอบ
มีไหมผมมีคำก่อนนะเอาปะ
ต่อเลยก็ได้ อืม ไม่มีอ่ะตะพีชมา
เอาแล้วเก็บไว้ที่ตัวเองเลย เก็บไว้ในเซฟด้วยนะ
อุ้ยมาอุ้ยเปิดประตู อุ้ยแฟด ล็อกอย่าให้มันเข้ามาอย่าให้มันเข้ามา ผมล็อกอยู่
ระเบิดไล่มันหน่อย
ผมไม่ได้ซ่อมก่อนะขอซ่อมก่อแป๊บนึง
ไปเข้าเลยไปเข้าเลย
ผมเอาก่อไว้ในเซฟแล้วไม่ต้องกลัว
โอ้ยมันอะไรของพวกมันวะ
สลับกันเล่นสลับกันเล่นอย่าปล่อย
ผมไม่ไหวแล้วต้องช่วยหน่อย
โอเคผม
เดี๋ยวผมขโมย
ธนูปักได้ไหมผมจะไปเล่นอีกฝั่ง
เข้ามาแล้ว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  เดี๋ยวผมไปอาติไล่มัน มันโดนอาติมันโดนอาติ
ผมนั่งเอียงอยู่ โอ้ยมันอยู่ข้างในเลยอยู่ยาวเลยอยู่ยาวเลย
วันหนึ่งขอรีขอรีขอรี
สวยสวย
อย่าเข้ามาหมดอย่าเข้ามาหมด
เอออยากเข้ามาหมดล็อกคนนึง
เบรกเบรกได้ไหมมันนี่เบรกได้ไหม
ขอฮิวแป๊บนึง
รออยู่รออยู่รอ
ธนูเบรกเบรกเออ
รีเลยรีเลยมันนี่รีเลย
เดี๋ยวผมนั่งเดี๋ยวผมนั่งให้เดี๋ยวผมนั่งให้เดี๋ยวผมนั่งให้
ผมเล่นตรงนี้ผมจะ
ผมนั่ง
พูดจริงๆเลยว่าสู้ขาดใจจริงๆครับตีผมในทีนี้
เนี่ยรอมันมาเชื่อผม
มันทิ้งระเบิด
ผมรอบัคเกิลไฟผมทีนึงแล้วเอาเลยไหมรอก่อนประมาณ5 วิ โอ้โหผมโคตรเจ็บเลย
อุ้ยโอ้โหยาก
ยากมาก
เชี่ยเจ็บมากขอร้องขอร้องไม่ได้ไม่ได้ต้องสมุกเบรกไว้ มานี่ถอยมา
เที่ย
อุ้ย
มันจับมัน
ผมล็อกให้อยู่ผม
ผมบอกจากใจเลยว่าจังหวะเนี้ยชมคุณแชมป์จริงๆนะครับควิดกับผมเนี่ยได้ดีมากเลยนะ
ล็อกให้อยู่ วันดาววันดาว สองวัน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  สองวันเหลือตัวไอพีล็อก
ดาวดาวหมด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 
เอ อ
โอ้ย
เจ็ดแหมมาเถอะอย่าดันออกไปเถอะอันตราย
บ้าแต่ละอย่าง แม่งอะไรของพวกมันวะ
แล้วเรารับผมรอป่าอยู่บอกเลย
ผมก็รอเลยแกควิดผมควิดต่อไง
เออมันต้องสลับกันเล่นนะ
นี่ของผมงั้นผมแยกมากัน
มันนี่มาเอาตัวนี้เลยนะ AK 12
มันนี่เกือบไม่ได้เล่นหลายรอบแล้วโอ้โห ดันแบบไม่ดูผีไม่ดูอะไรเลยโอ้โห
โอ้โห วันนี้เขาจะไปอันนี้ให้ไง
ไม่ไอจังหวะสุดท้ายผมเข้าใจเว้ยแต่ไอตอนที่ดาวโดนไล่ยิงหลังอะโอ้โห
เขาจะไปเล่นให้อ่ะ
ยิงไม่หลายคนเลยนะ ทำไมของคุณแชมป์หมดเลยวะเฮ้ยแปลกๆนะ
เออ ใช่เหรอ
โอ้นี่ไงของผมโอ้โห
ผมยิงทั้ง เออตะพีชที่ตะพีชออกไปแบบไอตัวข้างนอกนั่นโอ้โหยิงฟรีตะพีชเลยนะ
ไม่เป็นไรผมถึกไงผมสัญชาตญาณคนเหล็ก
ถ้าผมไม่ออกไปตะพีชกูน่าจะ
A few moments later.
โอ้โหยิงมาเยอะมากแต่ไม่ได้ค้นเลยของ
นี่ AUG เหรอวะเออมันมีศพฟรีป่ะ
ไป
น่าจะมีศพฟรีอยู่มั้ง
แม่ก็ ดูรักแท็กอะ
ไม่มีเหรอ
มีเราเนี่ยแหละยิงกันไว้คุณเจ๊
ผมบอกเลยว่าศพนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เก็บของอะไรไปเลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเหมือนจะโดนทีมอื่นเนี่ยขโมยไปเรียบร้อยแล้วนะซึ่ง ปืนพวกนั้นก็อยู่ในทีมอยู่ด้านล่างอะไรคุณดู เขาจับ
แล้วก็ตัวไอจีบุ๊ปากกาเฮด
อย่างน้อย อย่างน้อยไอ้หมวกไอ้นั้นผมก็ไปห้องไข่แล้วครบแล้ว
โอ้ดีแล้วครับ
ดีใจจังวะ
เดี๋ยวกูเอาคนหูหนวกมา <laughs> เอาคนหูหนวกเข้าร่วมทีม
ไม่ได้ยินอะไรแล้ว
โอ้ยสกาเฮดกลับบ้านไม่ได้ก็เอาแค่ปืนแล้ว
วันนี้ร้องไห้แล้วคุณแชมป์เขายิงใครไม่ได้เลย
AK12 25โอ้ยมันนี่ทำดีแล้ว
อืม
มันนี่เขาเบรกให้นะถ้าไม่มีมันนี่โอ้โหยาก
ใช่ไม่มีมันนี่ไม่มีมันนี่ดาวเราก็ไม่มีไฟช่วยมันนี่ขนาดนี้นะ
ตอนนี้นะ
อืม
ตัวนี้ AK12 ยังไม่มีอะไร
ผมโคตรรวยอ่ะแชมป์ออกล้านหนึ่ง
เอ้า อุ้ยเยอะอยู่ ต้องถามมันนี่นั่นออกเท่าไหร่
ออก200,000
ออก2 ล้านนะ
อุ้ย6ช่องคุณแชมป์
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาละอะไรอ่ะอุ้ย มามามาให้ผมเถอะ
ได้อะไร
เอาไปเลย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 
ได้อะไร
Anyone want this?
คุณเล่นเอาไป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 ไม่เอาอุ้ยอะไรอ่ะโอ้ยทุย
เอาไปเลยผมให้ มี
มีดหมอ
เอาไปเถอะ